สวัสดีครับ Thangmohz ครับ วันนี้เรามาพูดถึง Compact ที่ 50 หลาเนาะผมขออนุญาต นั่งคุยเนาะ มันเหนื่อยนะวันนี้ <laughs> แต่ งานยุ่งเหลือเกินไม่ได้ test สักทีครับ50 หลานี่จะ ต้อง ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเมื่อคืนผมลองยิงไปแล้วนะครับ กลุ่ม 50 หลาอ่ะนี่เป็น result นะครับ ไหนชุดที่1 2 3มาลองดูที่หมายเลขนะครับที่จริงอ่ะชุดแรกอ่ะชุดหมายเลข1เนาะผมพอใจตั้งแต่นี้แล้วแหละ นะครับกับ setup ค่าโรงงานทั้งหมดนะ และกลุ่มสุดท้ายดูนะครับกลุ่มสุดท้ายก็ โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับกลุ่มที่5ถ้าอะไรที่สังเกตว่ามันยิงได้ประมาณครึ่ง ระยะ52หลานะครับไม่ใช่เมตรเนาะ ผมใช้หน่วยเป็นหลานะครับในที่นี้กระสุนก็ 18.13 ทั่วๆไปนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้ค่าโรงงานมัน setup มาจริงๆได้แค่30 ฟุตบอลเองนะครับ แต่ว่าปืนมันทำได้แรงกว่านั้นพอดีใจผมเนี่ยอยากจะเค้น regulator ไป ไม่ใช่เค้น regulator อยากปรับ hammer spring ขึ้นไปเยอะๆเอาให้มันวิ่งอยู่ที่900ดูนั่นแหละครับแต่ว่า จะปรับ reg ลงมาให้มันเหลือสัก90มาพอเพื่อประหยัดลม มันจะมีเรื่องที่ผมเก็บข้อมูลเนาะตัวนี้ เรื่องกล้องก่อนผมพูดถึงเรื่องกล้องตัวนี้ก็เวกเตอร์ของแถมมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีไฟฉายมี spinner มีอะไรผมโอเคเลยกับกล้องตัวนี้กับ สัมผัสการ มองเส้นเล็งต่างๆมันค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างสมราคาผมว่าโอเคนะสำหรับ Marksman ตัวนี้นะครับ แล้วเรื่องกับระดับน้ำ การตั้งกล้องจริงๆอ่ะเมื่อวานผมยิงดูกลุ่มเนี่ย50ที่จริงผมตั้งกล้องที่25ผมเอมนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ากระสุนมันดึงออกขวา มันยิงตอนคือมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะผมก็ไม่เคยยิงตอนคือมันดึงออกขวาทุกกลุ่มเลย ทั้งที่อันนี้ ผมเลยต้องมาเช็คไล่เช็คระดับน้ำใหม่ระดับน้ำตอนที่ตั้งกล้องเนี่ย ดูที่ระดับน้ำนะครับระดับน้ำมันมีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อย เป็นจนถึงหลักหลายๆร้อยเป็นพันก็น่าจะมีนะครับเพราะว่า ระดับน้ำที่ตัวปืนเกรดหนึ่งแล้วก็ระดับน้ำที่เราตั้งกล้องอีกเกรดหนึ่งก็ต้องดูด้วยว่า มันเป๊ะไหมแต่ผม เลยใช้วิธีโบราณในแบบของผมคือผมเอาลูกดิ่งดิ่งเลย <laughs> ดิ่งลูกดิ่งเป็นเส้นเอ็นเป็นอะไรนี่แหละครับเอ็นแล้วก็ปรับกล้องแล้วก็วางทาบกล้องให้มันได้ระดับน้ำ ปรับเส้นเล็งให้หา ดิ่งที่เรา ดิ่งไว้เลยนะครับที่กี่หลากี่หลาก็แล้วแต่ตอนเมื่อก่อนผมใช้เชือกฟางแต่ว่าเชือกฟางมันจะใหญ่ไปกับเส้นของเชือกฟางมันจะไม่เป๊ะพอ ที่จริง มันจะเกี่ยวกับพวกเวลาเรายิง long range กับเรา hold over เนาะพอเวลาเราจุดตกเผื่อไป ถ้าเส้นมันไม่ตรงตั้งแต่แรกคือมันก็บิดบิดไปตั้งแต่แรกยิ่งไกลมันจะยิ่งบิดมากขึ้นนะครับ นั่นแหละ ก็ฝากไว้ตรงนี้ลองดูด้วยนะครับ ถ้าใส่ใจแต่ว่าผมก็ไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้นเวลาเราจับกล้องตรงแล้วระดับน้ำตรงแล้ว แต่จังหวะที่เราขันน็อตมันก็ไปบิดไปเบี้ยวคือพยายามขัน cross นะครับ ขัน เป็นกากบาทกากบาทไป ค่อยๆ ตึงตึงตึงมือลงมา แล้วผมจะบอกว่า setup ปืนของผมแต่ละตัวเนี่ย ไม่มีเรื่องประแจปอนไม่มีอะไรเรื่องมาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงประแจปอนเลยเห็นไหมสังเกต ก็ขันมือเราปกตินั่นแหละครับ เรื่อง shot count number ครับ ถังตัวนี้มันเป็นแค่ 300 ซีซีเนาะจาก ปกติคอมImpact ของเรามันจะอยู่ 480 นะครับ 480 นี่ก็คือ ก็ยิงได้หลายนัดอยู่ แต่ว่าอันนี้ค่าโรงงานมันตั้งมา reg 100 ยิงที่ 30 ฟุตปอนด์เท่าที่ผมบันทึกมันอยู่ 2 magazine กับ 12 นัดนะครับ แต่ว่า 2 magazine กับ 12 นัด มันคูณไปแล้วมันได้ประมาณ 68 นัดมั้งครับ 68 นัด 70 นัดอย่างที่เขาเคลมไว้นั่นแหละ แต่ว่าที่จริงมันก็ยิงได้เยอะกว่านั้นอยู่นะ เพราะ reg pressure จริงๆอ่ะค่าโรงงาน มันนับจาก200 250 เนาะ ไปจนกว่าจะถึง 100 ลดลงมาเรื่อยๆ ก็คือ 100 บาร์ที่มันต่าง แต่ของเรามันเติมได้แค่ 210 220 ยิงถึง 100 อย่างเงี้ยครับระยะห่างมันก็ต่างกัน ต้องไปดูตรงนี้ด้วยนะ แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างถ่อมตัวเหมือนกัน เวลาเขาให้ข้อมูลปืนมา กับอีกอย่างผมถอดถังออกด้วยตอนที่ผมเก็บปืนนะครับ พอถอดถัง เพราะว่าผมไม่อยากให้ regulator มันไหล เพราะว่า แรงดันในตัวถังมันเยอะ พอถอดถังจาก 150 บาร์เมื่อตอนที่ผมยิงนะ
คอยดูตอนใส่มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ
ผมก็นับ shot count ไว้นั่นแหละ ถอดออกมา พอไปเสียบเข้าคืนกว่ามันจะไหลเข้าตัว plenum หลัง reg เข้ามานี่มันก็กินไปเกือบ 20 บาร์เหมือนกันนะ นั่นแหละครับ ก็ไอตัวนี้ก็ต้องนับด้วย แสดงว่ามันยิงได้เกือบ100นัดเหมือนกันไม่ถึงนี่ประมาณ 70-80 ถ้า reg 100นะ แต่ถ้า reg ต่ำกว่า100อ่ะ มี100นัดแน่ๆ กับถังน้อยๆนี่นะ ถ้ายิง pellet นะ ผมค่อนข้างโอเค แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปยิงกระสุนที่มันหนักขึ้น มันก็ต้องไปปรับ regulator pressure มาอีก มันอาจจะขึ้นไปที่ 120 130 แต่ทีนี้ระหว่าง 120 กับ 210 เนี่ย มันก็จะเหลือช่องว่างระหว่างนี้นิดเดียว มันก็ต้องแลกเอานะครับ แล้วก็ ที่จะพูดถึงอีกก็จะมี แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวก็ไปยิงที่ 50 หลาดูตอนกลางวันว่ายังไง ก็มีลมนิดๆหน่อยๆครับ เห็นไหมตัวกระดิ่งตัวนี้มา แต่ว่าบางจังหวะก็ไม่มีลม แต่ว่าลมที่ประมาณ 3-5 ไมล์อยู่ แต่ว่ามันพัดไม่เสมอนะครับ มันจะพัดแล้ววน เพราะว่ามันอยู่กำแพงด้วย ลมมันโค้งจากกำแพงเข้ามาม้วนอย่างเงี้ยครับ มันก็เดี๋ยวผมจะหาจังหวะดีๆยิงเอาแล้วกัน แต่ว่าเรามาพูดเกริ่นก่อน เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ setup อันนี้นะครับ ของเมื่อวานให้ดูอีกรอบหนึ่ง กลุ่มประมาณขนาดนี้ผมโอเคแล้ว มันอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมแล้วไม่ได้ใช้สายปั้น X นะครับ ผมพูดตรงๆ ผมจะเป็นแบบ พวก กึ่ง hunting ชมทุ่งทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยครับ แต่ว่า ก็ทำให้ดูว่ากลุ่มประมาณนี้แต่ถ้าพี่ๆที่เขายิงละเอียดกว่านี้เขาก็จะปรับให้มันละเอียดกว่านี้ได้นะครับ กระสุนออกจาก กระป๋องเลยไม่ได้ lube ไม่ได้อะไรทั้งนั้น straight out from tin เลยนะครับ ซัดเลย เอาให้เห็นเห็นกันไปเลยครับลำ500อย่าให้ลำ500มันมาหลอกตาคุณนะครับ500มิลเนี่ยมันไม่ใช่สั้นๆนะครับ เพราะปืนนี่มันเป็น bullpup กระสุนมันถูกส่งจากนี่ เนี่ยลำมันก็ยาวเป็น1คืบ2คืบเหมือนกันนะครับจะไม่ใช่ว่ากระสุนมันถูกส่งมันเป็น bullpup นะครับ ความเล็กความสั้นของมันอ่ะ มันหลอกคุณนะครับ อย่าไปเชื่อว่ามันไม่เห็นมันน้อยๆอย่างนี้อย่าคิดว่ามันไม่แม่นนะ ก็ยิง700ผมก็ยิงได้เท่านี้เหมือนกัน700ยิงได้เท่านี้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไป set up เป้า แล้วเดี๋ยวเรา ไปดูเอาแบบ real time ให้เห็นผ่าน scope cam ไปเลยว่าผม aim ยังไงอะไรยังไงเนาะนั่นแหละครับ ไปดูกัน กล้องตัวนี้ตั้ง zero ไว้ที่ 25 หลานะครับ 25 หลาผมก็ไม่ได้ยิงละเอียดอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าเอาแค่เท่าที่พอได้ อาจจะออก ขวานิดหน่อย เอาแค่ระดับน้ำมันตรงเหมือนที่ผมแจ้งไว้นั่นแหละครับ โอเค 50 หลาก็ลองยิงดูครับ ที่จริงผมไม่ค่อย อะไรกับ 50 หลาหรอก เพราะว่าที่จริงมันจะไป spiral อะไรนู่น ประมาณ 75 100 นั่นแหละครับ 50 หลา สายล่ายังไงก็รอดอยู่แล้วครับ มาดูกัน 30 ฟุตปอนด์จากโรงงาน FX Impact Compact ครับ ลำ 500 กำลังขยายที่ท่านเห็นนี้จาก VectorOptics นะครับกำลังขยายนี่ไม่ถึง 18 เท่านะFFP ครับ ลมมีนะครับเห็นใบไม้ข้างหลังเนาะเดี๋ยวผมรอจังหวะลม นิ่งๆก่อน ค่อยยิงไป เพราะว่า ลมมันอาจจะทำให้กลุ่มกระสุนที่ผม ยิงบันทึกผลดีขึ้นเกินคาดก็ได้นะครับ แค่เบียดเบียดกลุ่มอย่างที่ผมโชว์ให้มาดูตะกี้ก็โอเคแล้ว นะครับ ลมก็ไม่ได้นิ่งอะไรมากก็ประมาณนี้แหละครับผมจะดูแค่ระดับน้ำนี้ให้มันตรงเนาะกับเส้นเพราะว่ามันจะตกเท่าไหร่ผมไม่ได้สนนะ ยิงเหมือนเดิมเล็งเหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมครับ ผมเล็งตัวบนนะ <laughs> ผมไม่ได้เล็งตัวที่สองนะ It is what it is ครับ มีลมนะครับ โอเค ชุดแรกผ่านไปครับ ดูชุดที่สองเลย50 หลาครับ มันตกไปเท่าไหร่นี่ ประมาณ1 ขีดเนาะใช่ไหมฮะ โอเค ประมาณครึ่งอ่ะผมเอาครึ่งเอม เป้าแรกด้านบนนะครับ เหมือนมันออกขวา ลมเหรอ ผม tap record นะ 5 นัดชุดที่2ครับ กลุ่มโอเคนะผมว่า ค่อนข้างโอเคเลย พอดี แม่ผมเพิ่งกลับมาจากไหนก็ไม่รู้ ผมเลยต้องพะวงรีบยิงหน่อย ชุดที่3ครับ Impact Compact ลำ500 ระยะ 52 หลาครับ เหมือนมันออกขวาเนาะ เอาครึ่งเอมนะครับ เอาครึ่งเอม ผมเล็งปลายล่างเนาะ ปลายล่างติ๊กเกอร์ ดูระดับน้ำก่อน ดูนะครับผมที่ผมเล็งผมไม่ได้เล็งตรงกลางนะ กระสุนมันออกขวาไงผมไม่รู้เลยนี่ เฮ้ยผมเผื่อผิดว่ะ ผมเผื่อผิด นัดตะกี้ไม่นับเนาะนัดที่3เอาใหม่นัดที่3เอาใหม่ <laughs> มีอย่างนี้เลย 4ไปนัดที่5ครับ ก็เขาเผื่อผิดเนาะ นั่นคือชุดที่3ครับ ต่อไปเป็นชุดที่4เลย อัดไปเลยเนาะ regulator pressure ตอนนี้มันอยู่ที่100เอ้ยไอตัวเกจอยู่ที่170บาร์นะครับ regulator อยู่ที่100พอดีโอเค ชุดที่ เท่าไหร่อ่ะ1 2 3ชุดที่4ครับ52หลา Impact Compact ครับ <laughs> ลองดูอ่ะไม่ได้มีอะไรหรอก เอมเหมือนเดิมนี่แหละ กระสุนไปทางไหนก็เอมเผื่อนะครับ มีลงมา ผมเผื่อผิดอ่ะ ผมเผื่อผิดอ่ะ เอาใหม่นะ เอานัดที่3นัดตะกี้ไม่นับอ่ะโอเคมีอย่างเงี้ยที่อย่างเงี้ยทดสอบอย่างเงี้ย นัดที่3เอาไปนัดที่4 <laughs> เพราะว่ากระสุนมัน ผมตั้งกล้องไว้ที่25ใช่ไหมไปมันก็ต้อง hover หน่อยหนึ่งนะครับ โอเค จบชุดยิงครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูเป้ากัน ไปตรวจเป้ากัน ค่อนข้างโอเคผมพอใจเลยนะสำหรับ setup นี้นะครับเดิมๆอันนี้คือค่าเดิมๆโรงงานนะครับเขาให้มาเท่านี้เราก็ยิงเท่านี้นะครับ รายละเอียดปืนเนี่ยผมจะใส่ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะ โอเค แบตใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับ ไปดูเป้าผมต้องขโมยร่มมา โอเค กลุ่มไม่ได้น่าเกลียดนะครับ นัดไหนไม่เอาบ้างนัดนี้ไม่เอาเนาะ เห็นไหมดูกลุ่มจริงๆแล้ว อันนี้มันเกี่ยวอะไรโอ้กระเด้งกระเด้งออกมานะกลุ่ม50หลา52หลาได้ขนาดนี้ผมโอเคแล้วนะ จริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนวัด เดี๋ยวเอาเวอร์เนียวัดให้ดูนะครับว่า กลุ่มประมาณไหน tuning เดิมๆจากโรงงานมันได้ประมาณ900ไอ้800 860เนาะค่าเฉลี่ยประมาณนั้น860 867ประมาณนั่นแหละครับ จากกระสุน 18.13 ค่า setup โรงงานมาประมาณนั้น กลุ่ม harmonic ที่ได้มันต้องเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ยิงให้ดูก่อน เอาเวอร์เนียวัดเลยนะครับ อันไหนกลุ่มแรก อันนี้กลุ่มแรกเนาะ กลุ่มที่หนึ่ง อันนี้ไม่เอาเนาะ อันนี้ไม่เอา <laughs> เอาอย่างนี้เลย อันนี้ไม่เอานะครับ เอาแบบ real ๆ ทดสอบแบบดิบๆ เถื่อนๆไปเลยนะครับ กลุ่มแรกที่เห็นนะครับ center center 5นัด ก็ได้เท่าไหร่อะ เกือบเกือบนิ้วครับประมาณ8หุนเนาะ ชุดที่สองก็จะแคบหน่อย center to center นะครับ แบบไม่เข้าข้างตัวเอง ราวๆครึ่งนิ้ว หนึ่งสองสามสี่หุน ไม่ถึงครึ่งครับเล็กกว่าครึ่งฮะตัวนี้ชุดต่อมาเนาะก็ประมาณนี้ครับ อือฮึก็โอเคนะ ขนาดของผมยิงได้ประมาณนี้ผมโอเคแล้วนะครับ แต่พี่ๆถ้ายิงกันบ่อยๆ ก็นี่กูประมาณ1เซนนะครับ อันเนี้ยเทียบกับปลายดินสอนะครับ นับก่อนหนึ่งสองสามสามหุนประมาณนั้นนะครับสามหุนประมาณ12มิลนะครับสำหรับ FX Impact Compact ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ คือยิงแบบใน condition ที่มี moderator นะ ก็มีไม่มีไม่เกี่ยวหรอก เพราะว่าตัวนี้มันแถมกับโรงงาน เพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ ทั้งหมดเลย นั่นแหละครับ โอเคสำหรับ setup เดิมนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ที่ผมบอกค่า setup ตัว Hammer Spring Hammer Spring อยู่ที่ 21.1 21.2 นะครับ ค่าอันนี้ค่าโรงงานเลยนะ แต่มันยังเหลือเนื้อที่ให้เล่นอยู่เยอะเลยเห็นไหมฮะ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะปรับเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็ Reg Pressure ตัวนี้อยู่ที่นะครับ ประมาณ 100 พอดีนะครับ ให้ค่าโรงงาน อันนี้ผมว่าจะปรับลดลงมาอีกนะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่า 50 หลาประมาณนี้เดี๋ยวไปดู 100 หลา ผมคิดว่า 100 หลายิงได้ MOA นิดๆเหมือนกัน น่าจะไม่แพ้น้องแหบเลยนะครับสำหรับเจ้า Compact Impact Compact Mark II MFX Com ทุย FX Mark FX Compact Mark II Impact ตัวนี้นะครับลำ500 อย่าให้ความสั้นกุจิริดของมันมาหลอกเรานะครับ โอเค ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามเดี๋ยวจะมีทดสอบอะไรอีก ก็เดี๋ยวไต่ระยะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะค่อยจูนปืนอะไรได้เห็นหมดแล้วครับ slug มาให้ทดสอบแล้วนะครับ มี RIP Slack ด้วยนะแอบบอกนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากที่จัดหาให้กัน นั่นแหละครับ ขอบคุณพี่ๆที่จัดหาให้นะครับ แนะนำแต่ดีๆ ของเสียเงินทั้งนั้นเลย ถังก็มาแล้ว อัปเกรดนั่นแหละครับ โอเค วันนี้แตงโม น้องอะไรยังไม่ได้ตั้งชื่อ ต้องลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ เทปนี้ 50 หลา 52 หลา FX Impact Compact 500 มิล